อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องไม้ถูพื้น ก๊อฟไปดูหนังรอบดึกกับเพื่อน แล้วหนังจบเกิดปวดท้องขึ้นก็เลยแวะเข้าห้องน้ำซึ่งมีอยู่ เจ็ดแปด ห้อง ก๊อฟไปเข้าห้องเกือบสุดท้าย เพราะห้องสุดท้ายเป็นห้องเก็บอุปกรณ์แม่บ้าน ตอนเข้ามาก๊อฟก็เห็นแม่บ้านออกจากห้องนั้นพอดี ก๊อฟทำธุระไป ตาก็จ้องมองมือถือเล่นเกม เพื่อนก็รออยู่ข้างนอก แต่ตอนนั้นไม่มีใครเข้าห้องน้ำแล้ว เพราะก็เที่ยงคืนกว่า หนังรอบดึกจบ แต่ก๊อฟได้ยินเสียงคนเดินไปมาหน้าห้องน้ำ ก็คิดว่าเป็นป้าแม่บ้าน ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร จนสักพัก ปกติห้องน้ำตามที่สาธารณะ จะมีช่องใต้ประตูประมาณคืบหนึ่ง ก๊อฟก็นั่งเล่นเกม ตาก็มองแต่จอ แต่ปลายตาก็เห็นเหมือนมีไม้ถูพื้น ถูผ่านช่องใต้ประตูเข้ามา ก็คิดว่าแม่บ้านทำความสะอาด ถ้าทำบ่อยมาก เมื่อถูที่ห้องที่ก๊อฟนั่งอยู่บ่อยเกินไป ก๊อฟเลยละสายตาจากจอมือถือ มามอง แต่มันไม่ใช่ไม้ถูพื้น มันคือเส้นผมยาวๆถูไปถูมาผลุดโผล่ก๊อฟเริ่มสติแตก แล้วจู่ๆก็มีศีรษะผู้หญิงคนหนึ่งพุ่งลอดเข้ามา จ้องที่ก๊อฟก๊อฟกรีด เพื่อนๆสิงเข้ามาดูก๊อฟก็รีบเปิดประตูหนีออกไป ทั้งๆที่ยังไม่เสร็จธุระ